Apple Watch Series 7 ขนาด 45 มาอาการแบตแดง ปุ่มเปิดปิดใช้งานไม่ได้ และปุ่มดิจิตอลคาวสามารถหมุนได้แต่กดไม่ได้นะคะ ลูกค้าแจ้งว่าสายว่ายน้ำ ภายในตัวเครื่องนี้ขี้เกลือก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แถมแบตลูกค้าเสียด้วยค่ะ ก่อนอื่นจะนำตัวแบตก้อนเดิมออกก่อนนะคะ และต่อมาจะนำตัวปุ่มเดิมออกค่ะ หลังจากนำตัวปุ่มออกมาแล้ว คราบสีขาวๆนั่นก็คือคราบน้ำและคราบขี้เกลือนะคะ คราบขี้เกลือค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ตัวปุ่มใช้งานไม่ได้ค่ะ และเครื่องนี้ทำการเปลี่ยนแพยกเส้นเลยนะคะ หลังจากแกะตัวเครื่องแล้วช่างก็จะทำความสะอาดรอบเครื่อง และจะทำความสะอาดตัวปุ่มดิจิตอลคาวให้แบบนี้ด้วยค่ะ ใช้งานตัวเครื่องทุกวันแนะนำอย่าลืมนำตัวเครื่องออกมาเช็ดมาถูกันบ้างนะคะ ป้องกันการเกิดขี้เกลือ เป็นคราบฝังแน่นนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนแพพร้อมเปลี่ยนแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการประกอบตัวเครื่องเพื่อที่จะ test เครื่องเลยนะคะ ตัวปุ่มดิจิตอลคาวสามารถใช้งานได้หมุนได้กดได้ และตัวปุ่มเปิดปิดก็กลับมาใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่องานซ่อมได้ที่ MacUp Studio Phitsanulok ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ